สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้คำชะโนดใบฟ้าค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า26บนค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมามหาอุดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า26บนและ73ล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาสุมาอี้ค่ะวิ่งล่างเด่น4เด่น9 2ตัวล่าง4 9 4 2 4 8 6 9 6 2 6 8 3 9 3 2 3 8ค่ะ ต่อมามหาโชคค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเขา73ค่ะงวดนี้2ตัวล่างมี16 17 9 6 7 6 9 7ค่ะ ต่อมาแอสเซรีเขาวิ่งให้เด่น1เด่น7เด่น8 2ตัว7 1 1 7 8 1 1 8 7 8 8 7ค่ะ ส่วนเมนี้วิ่งให้เด่น9เด่น0ค่ะ2ตัว9 1 9 2 9 3 9 4 0 6 0 7 0 8 0 9 3ตัว4 9 1 4 9 2 4 9 3 4 9 4ค่ะ ส่วนเมนี้มี5 2 7 2 7 1ค่ะ ต่อมาอาจารย์ต้อมเขาวิ่งล่างเด่น0เด่น1เด่น2 2ตัวล่าง7 0 7 1 7 2 8 1 8 3ค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะ3ตัวบนตรงโต๊ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาคนโคราชค่ะเลขวิ่งบนให้เด่น7เด่น8ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวบนค่ะเข้ามา4งวดค่ะงวดนี้มี2 1 2 2 2 6 2 7 2 8 2 9 7 1 7 2 7 6 7 7 7 8 7 9 8 1 8 2 8 6 8 7 8 8 8 9ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า3 7ค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์เก่งนางรองค่ะวิ่งล่างเด่น1เด่น7เด่น8 2ตัวล่าง7 1 8 1 2ตัวบนล่าง7 1 7 4 8 1 8 4ค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่น3เด่น6เด่น9เด่น0เด่น4เด่น7ค่ะ ต่อมาแอดการค่ะ2ตัวล่างชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดแสงเดือนค่ะ2ตัวบนมี2 8 4 8 0 6 0 7 1 6 0 9 1 8 3 6 2 7ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ